ข้อนี้นะเขาบอกว่าจงหาแรงลัพธ์ R เขียนในรูปของเวกเตอร์ของแรง ซึ่งประกอบด้วยแรง 3 แรง แล้วก็แรงคู่ควบ2รูป2คู่ดังรูป และให้หาตำแหน่งบนแกน x ที่แรงลัพธ์ R ผ่านนะ ก็ อันดับแรก เราจะมาหาซิกมา fx ซิกมา fy ก่อนเนาะ ซิกมา fx ในที่นี้ เราจะให้ไปด้านซ้ายเป็นบวกเนาะ ซ้ายเป็นบวก ซิกมา fx มีอะไรบ้าง มี 1.5 กับ 3 ก็เป็น 3 ลบ 1.5 ก็เลยเท่ากับ 1.5 กิโลนิวตันนะ ไปทางซ้าย ต่อไปเป็นซิกมา fy ซิกมา fy นี่เราจะให้ด้านลงเป็นบวก มีอะไรบ้าง มีแค่ 2 กิโลนิวตัน ก็คือแรงนี้ ก็เป็น 2 กิโลนิวตัน กิโลนิวตัน ทีนี้เนี่ยเราจะเอามันไปเขียนอยู่ในรูปเวกเตอร์ จะได้เป็น 1.5 ลบบวก 2 เวกเตอร์ fr เนาะ fr เท่ากับ 1.5 บวก 2 กิโลนิวตัน ปึ๊บ ทีนี้เราจะลองมองเป็นแกนใหม่เนาะ คืออันนี้มันไปทางซ้าย มันไปทางซ้ายกับทางขวา แสดงว่าแรงลัพธ์มันเป็นทางนู้นเนาะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ย แกน y จะไปทางนี้ แกน x จะไปทางนี้เนาะ เราก็จะเลยกลับด้านมันเนาะ ซิกมา fr จริงๆก็คือ ลบ 1.5 ลบ 2 กิโลนิวตัน ต่อไปข้อนี้เราจะหาตำแหน่งบนแกน x แสดงว่าเราต้องหาจากโมเมนต์เนาะ แล้วก็ซิกมา ma ซิกมาโมเมนต์ โมเมนต์ที่จุด A เนี่ย มันเท่ากับซิกมา fy คูณกับ x เนาะ เท่ากับ ทีนี้เราจะมาแปลงหน่วยมิลให้เป็นเมตร ก็คือคูณ 10 ลบ 3 เข้าไปก็เป็น 0.2 0.5 0.1 นะ อันนี้ก็เป็น 0.1 ก็จะเป็น 1.5 กิโลนิวตันตรงนั้นอะคูณ 0.2 เมตร ก็คือตรงนี้เนาะไล่ไปไล่ค่อยๆคูณไป บวกกับ 2 คูณ 0.5 บวกกับ ไม่ใช่บวกสิลบ 3 คูณ 0.3 แล้วก็บวก 0.1 บวก 0.08 ตรงนี้ก็คือ ไอ้2อันนี้เนาะ จะได้นะ 2x เท่ากับ 0.58 พอเราแก้ออกมาแล้วเนาะเราจะได้ x ที่เขาต้องการนะเท่ากับ 0.29 เมตร จาก A ไปทาง ขวา มือ อันนี้คือคำตอบนะ